แนวมันกล้อง
สวัสดีค่ะ ไปไหนกันมาคะลูก
หานี่
ฮะ ไปไหนกันมา ว้าย มานั่งเจิมเบิ่มอยู่แถวบัดนี้ ยิ้กไบร์ท ไบร์ทครับ ไปไหนมา ฮะ ไปไหนมาเนาะ บางแน่ล่ะพี่น้อง
แม่ หนูไปสีห้อง
ค่ะลูก
แม่
จะเอาไม้เสียวไปส่งบะ เอาไม้เสียวไปส่งบะ โอ้ย ไปซอยไงตักมาติ บะ ฮะ ไปไหน รองเท้าหนูอยู่ไหนครับลูก อ๋อ เก่งมาก ครับ อุ้ย อะ อะไร อะไร จะไปไหนทีนี้ จะไปไหนต่อครับ ก็มาพากันนั่งสบายโพดแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เอื้อยกับน้อง
แม่
จ้าลูก
เนี่ย ฮันนี่ดู
หายายโต นี่เดี๋ยวฉันไปหาไผฉัน แม่ แม่ <laughs> มา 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 มา